เป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะคะสำหรับตัวบัตเตอร์ครีมเนาะทำอย่างไรให้ตัวครีมเนี่ยอยู่นานทนร้อนนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ 2-3 ปัจจัยเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆ บ้านใครที่ร้อนมากๆจริงๆ ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ที่อิตาลีเนี่ยเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยววันนี้ให้เคล็ดลับเรื่องของครีมปาดเค้กนะคะ ครีมที่ว่านี้เป็นครีมบัตเตอร์ครีมนะคะบัตเตอร์ครีมก็คือเป็นครีมเนยนั่นเองนะคะ ครีมเนยก็คือตัวนี้วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องของบัตเตอร์ครีมนะเรื่องของเนยเนี่ยเนยที่ก้อยใช้คือเนยโฮมเฟรชนะคะ เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วไม่นานประมาณสัก 2 ปีที่แล้วก็ยังราคา 160 อยู่เนาะใครที่ <laughs> ทำเบเกอรี่นะคะก็จะรู้กันดีนะคะ พวกเราสายเบเกอรี่ก็รู้กันดีว่าโฮมเฟรชเนี่ยเขาขึ้นราคาใช่ไหมโอเค เมื่อก่อนเนี่ย2ปีที่แล้วนะคะ3ปีที่แล้วอ่ะ160 แต่ตอนเนี้ยมันก็ขึ้นราคามาเป็น 220 250 บางร้านใช่ไหมคะ แต่ก้อยมองแบบนี้นะ ตัว 250 เนี่ยนะคะ ได้ 1 กิโลนะคะ 1 กิโลเนี่ยสามารถทำเค้กแบบเนี้ยนะคะ ได้ทั้งหมด 4 ก้อนนะ คือ 1 อ่ะ อันนี้พูดถึงในสูตรของก้อยที่สอนนะคะ 1 สูตรเนี่ยนะคะทำเค้กได้ 1 ก้อน 1 สูตรก็คือมีเนย 250 กรัมใช่ไหม250 กรัมคูณ 4 ก็เป็น 1 กิโลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในสูตรที่ก้อยสอนเนี่ย 1 กิโลนะคะของเนยโฮมเฟรชซึ่ง 250 บาทเนี่ยทำเค้กได้ 4 ก้อน เพราะฉะนั้นแล้ว 220สำหรับก้อยนะคะก็ถือว่าโอเคนะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ เพราะว่าสามารถทำเค้กได้ถึง 4 ก้อนด้วยกันเนาะ มาเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ตัวเนยนะคะ คืออย่างนี้ เนยนะคะ มันจะมีอยู่แค่ 3-4 ปัจจัยนะที่ทำให้เค้กเนี่ยอยู่นานทนร้อนนะคะ1 เลยนะ ก็คือตัวเนยนะคะ ตัวเนยเนี่ยอุณหภูมิของเนยนะต้องได้อยู่ที่ 21 ถึง 23 องศา อันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะตีครีมแบบไหน ครีมสูตรสวิตที่ก้อยสอนที่ต้มน้ำเชื่อม ครีมสูตรอิตาเลียนที่ต้มน้ำเชื่อม หรือครีมสูตรอื่น ๆ ที่ผสมแค่ไอซิ่งและก็ตัวเนย เนยต้องได้อุณหภูมิ 21 ถึง 23 องศา เราวัดยังไงล่ะคะ อันนี้เป็นเนยก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็น 1 กิโลเลยแล้วก็หั่น คือหั่นตอนที่มันยังแข็งอยู่นะ คือแบ่งไว้เลยนะคะ อันนี้บอกเทคนิคนะ เราซื้อเนยมา 1 ก้อน 1 กิโลใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะทำเค้กเนี่ยนะคะ 1 สูตรเท่ากับ 1 ปอนด์1สูตรคือ 225 กรัมใช่ไหม แล้วก็หั่น 1 2 3 4 ออกมาเป็น 4 ก้อนได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ก้อนประมาณนี้นะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ wrap ไว้ wrap แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตัวเนยตรงนี้นะคะสามารถที่จะเข้าฟรีซได้ด้วยนะคะ ก็เคยเข้าฟรีซไว้ตัวนี้เลยนะ เข้าฟรีซไว้ก็เดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเนยนะคะ โอเค อุณหภูมิเนี่ยวัดยังไงเหรอคะ 21-23 องศา เราทำอย่างนี้ เราเอาเนยออกมาจากตู้เย็นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีที่วัดอุณหภูมิ เราทำขนมต้องมีที่วัดอุณหภูมิ ซึ่งก็ราคาหลักร้อยนะคะ 100 กว่าบาทนะ มันจะเป็นด้ามเหมือนปากกาใช่ไหมคะ เป็นด้ามแหลมๆแบบนั้น อันนั้นสามารถที่จะวัดอุณหภูมิอาหาร วัดอุณหภูมิขนมเบเกอรี่นะคะ วัดอุณหภูมิพวกวัตถุดิบแบบนี้ แต่ไม่สามารถวัดอุณหภูมิร่างกายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิร่างกายกับวัดอุณหภูมิขนมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ เราเอามาวัดไม่ได้นะคะ <laughs> เราเอามาวัดมันไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเอาที่วัดอุณหภูมิ ร่างกายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดตัว เค้กหรือว่าครีมเนี่ยมันร้อนเกินไปมันจะไม่โชว์ เพราะฉะนั้นมันคนละแบบกันนะคะ เวลาวัดคืออย่างนี้ เราก็จะเอาตัวที่วัดเนี่ยปักลงไปแบบนี้ เดี๋ยว แบบนี้นะคะ เราก็แกะถุงพลาสติกออกนะคะ มีแต่เนยล้วนๆเนาะ ก็ปักลงไปนะคะ การที่จะทำให้เนยเนี่ยออกมาใช้งานได้เร็วที่สุดจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ เพิ่มเป็น 3 แล้วกันสำหรับใครที่อยู่เมืองนอกนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยจะ ทำหลายขั้นตอนนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้นานข้ามวันข้ามคืนเนยก็จะไม่นิ่มสักที เพราะอุณหภูมิห้องอยู่ที่เมืองนอกเขา 20 องศา มันก็ยังแข็งอยู่งี้นะคะ ใช้เวลานานมากเนาะ เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ 3 วิธีคือ 1 นะคะ การที่จะทำให้เนยเนี่ยกลับมาเป็นอุณหภูมิห้องได้เร็วที่สุด นะคะ อันนี้เราเอาออกมาจากช่องตู้เย็นใช่ไหมคะ ตู้เย็นอุณหภูมิปกติก็คือว่า 6 องศาใช่ไหม ประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราออกมาแล้วก็วางไว้ข้างนอกนะคะ 1 คือวางไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้อง วางไว้ก็วางไว้อย่างนี้เลยนะคะ จะผ่านไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง เนยถึงจะกลับมานิ่ม โอเคไหม วางไว้อย่างเงี้ยอาจจะแรปไว้อุณหภูมิห้องปกติ ผ่านไป 3-4 ชั่วโมง เนยถึงกลับมานิ่มได้นะคะ แต่ทีนี้ใครที่อยากจะใช้งานเลย คือมีลูกค้าค่ะ ลูกค้าต้องการเลยอะค่ะ จะทำไงคะ ให้เนยมันนิ่มแล้วก็เอามาตีได้เลยนะคะ นั่นก็คือเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 วิธีที่ 2 นั่นก็คือเอาเนยเนี่ย ไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ เอาเนยเนี่ยนะคะ แกะพลาสติกออกนะ เอาเนยเนี่ยไปใส่ในไมโครเวฟ แต่ต้องใส่ครั้งละประมาณสัก 5 วินะคะ 5 วิถึง 10 วิแค่นี้พอนะ ไม่ใช่ใส่เป็น 1 นาที 2 นาทีไม่ได้เลยนะคะ อันนั้นถ้าเกิดใส่นานไปเป็น 1 นาทีน่ะ ก็คือเป็นเนยที่สำหรับมาทำบราวนี่นะคะ <laughs> มันก็จะละลายเป็นน้ำเยิ้มไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ 2 วิธีที่ทำให้เนยเนี่ยกลับมานิ่มแบบเร็วเพื่อที่จะเอามาตีนะคะ ขึ้นรูปเป็นครีมปาดเค้กเนี่ย เอาใส่ในไมโครเวฟนะคะ ประมาณสัก 5 วิถึง 10 วิพอนะคะเนาะเสร็จแล้ววิธีที่ 3 อันนี้สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ ก็ถ้าเกิดอยู่ที่ไทยเรานะคะ เวลาที่เราจะทำครีมนะแล้วก็วางข้างนอกไว้นะคะ หรือไม่ก็เข้าไมโครเวฟเนาะหรือนะคะใครอยู่เมืองนอกมันจะมีฮีตเตอร์นะฮีตเตอร์ที่ทำความร้อนอยู่ในบ้านนะคะ <laughs> มีฮีตเตอร์นะคะ เราก็เอาเนยนะคะ เอาเนยไปวางบนฮีตเตอร์นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าวาง แค่เนยนะ เราใส่ถ้วยใส่ชามนะคะ ใส่กล่องแล้วก็วางบนฮีตเตอร์แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ ตัวฮีตเตอร์แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ตัวเนยก็จะกลับมานิ่มปกติ โอเคไหมโอเคไหมคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ พอเราได้เนยเสร็จแล้วนะ นั่นก็คือเป็นเทคนิคที่1นะคะ เทคนิคที่ 1 ที่ทำให้ตัวครีมเนี่ยอยู่ทนร้อนไม่ไหลเยิ้มนะคะ ก็คือตัวเนยต้องได้อุณหภูมิ 21 ถึง 23 องศา เวลาที่เราเข้าไมโครเวฟหรือวางบนฮีตเตอร์ก็ตามแต่เราต้องเช็คอุณหภูมิเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ยร้อนมากจริงๆ ตัวเนยวิธีที่ดีที่เราจะทำเค้กแน่นอนว่าดีที่สุดคือทำในห้องแอร์ถูกต้องไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าร้อนมากๆ แนะนำเลยก็คือ ทำ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนแน่นอนว่าอุณหภูมินะคะ มันจะเย็นกว่าตอนกลางวันแน่นอน 100% ถ้าบ้านใครไม่มีแอร์นะทำแบบนี้บ้านใครไม่มีแอร์นะคะ สำหรับตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยนะคะ เอาออกมาเอาเช็คอุณหภูมิปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีเสร็จปุ๊บแล้วก็ปาดทันที ปาดเสร็จปุ๊บเข้าช่อง freeze หรือว่าเข้าตู้เย็นทันทีทำตอนกลางคืน โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดบ้านใครมีแอร์ก็ทำตอนกลางวันนี่แหละ โอเคไหมโอเค ต่อไปนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินมากๆจริงๆ บ้านร้อนมากๆจริงๆ เป็นวิธีที่ 3 ที่จะบอกนั่นคือ เรา ใช้เนยขาวเข้ามาด้วย เนาะเราก็รู้กันดีจะเป็นเนยขาวเป็น shortening ใช่ไหมคะเนยขาวเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะคือตามสูตรก้อยเนี่ยไม่ใช้เนยขาวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าฉุกเฉินมากๆจริงๆนะคะร้อนมากๆก็อนุญาตให้ใช้เนยขาวได้เข้ามาแทนตรงนี้โอเคไหมคะใช้เนยขาวอาจจะเนยขาวผสมสัก1/4อ่ะสมมติว่าเราใช้เนยทั้งหมดนะคะสมมตินะใช้เนยทั้งหมด100 กรัมตัวเนยขาวก็อาจจะเป็น25 กรัมอะไรแบบนี้นะคะ25แล้วก็ ตัวเนยแท้ก็อาจจะเป็น75อะไรแบบนี้นะคะตัวเนยขาวก็จะช่วยให้ตัวครีมเนี่ยอยู่ข้างนอกได้นาน เนาะอันนี้นะสำหรับใครที่ ฉุกเฉินจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพยายามไม่ใช้เนยขาวจะดีมากกว่านะคะรสชาติก็จะได้รสชาติเป็นเนยแท้ๆนะคะแล้วก็อร่อยมากกว่านั่นเองเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเราลองทำดูนะคะแล้วก็ชิมรสชาติดูว่าแล้วแต่เราจะชอบไหมถ้าเกิดเติมเนยขาวเข้ามาอะไรแบบนี้เนาะต่อไปนะคะวิธีการเก็บรักษาวิธีการเก็บคือแบบนี้อันนี้นะถ้าเกิดว่าเราตีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตีครีมนะคะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะผสมสีไว้เลยเอาใส่ในถุงอันนี้เป็นถุงที่สามารถที่จะเข้าช่องฟรีซได้นะหรือใส่ในกล่องนะคะอันนี้ก็ใส่ประมาณสัก 2-3 ชั้นเลยนะเห็นไหม แบบนี้ นะคะแล้วก็อยู่ข้างในอีก1ชั้นนะคะตรงนี้นะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่1ชั้นนะคะ พอเราเอาใส่ในแบบนี้เนยนะคะอันนี้ก็ใส่แค่ชั้นเดียวนะ มันจะเป็นแข็งๆแบบนี้ มันจะเป็นแข็งๆแบบนี้นะอันนี้คือเนยที่แช่ฟรีซไว้นะคะเราสามารถตัวครีมเนี่ยพอปาดเสร็จแล้วนะคะพอตีเสร็จแล้วเนาะตีเนยเสร็จแล้วนะคะสามารถเก็บในอุณหภูมิห้องได้นาน1คืน1วันอุณหภูมิห้องแบบเนี้ยนะคะพออุณหภูมิห้องหมายถึงในห้องแอร์นะอุณหภูมิห้อง25องศา26องศาไม่ใช่ว่าร้อนจัดร้อนมากๆนะคะคือเราตีเสร็จแล้ววางไว้ข้างนอกแบบนี้ได้นาน1วัน1คืนอะนะคะเสร็จแล้วใส่ในตู้เย็นธรรมดาเนี่ยช่องธรรมดาเนี่ยได้นาน5วันนะคะเสร็จแล้วใส่ในช่องฟิตโดยเก็บรักษาแบบนี้นะคะได้นานทั้งหมด2เดือนค่ะต่อไปนะคะวิธีการใช้งานวิธีที่เอากลับมาใช้งานคือ1นะคะ ตีสมมตินะก้อยจะชอบทำแบบนี้พอก้อยตีเสร็จแล้วตอนกลางคืนก้อยก็แรปไว้แรปตรง ชามผสมนะคะแล้วก็วางไว้ตรงนั้นแหละนะคะเสร็จแล้วพอพรุ่งนี้เช้าปุ๊บเอาแรปออกแล้วก็จุ่มหัวตะกร้อลงไปแล้วก็เดินเครื่องนะคะเดินเครื่องตี warm ด้วย speed ต่ำสุดใครที่มีเครื่องตีตัวเล็กมือถือก็ตี warm ด้วย speed ต่ำสุดตีนานไปเลยนะคะ10นาทีไปเลยอันนั้นคือการ warm ครีมที่จะกลับมาใช้งานได้สำหรับที่วางไว้ที่อุณหภูมิห้องแล้วนะคะต่อไปข้อที่2เนี่ยนะคะเราเนี่ยเอาแช่ในตู้เย็นเสร็จแล้วค่ะพอผ่านไป5วันแล้วค่ะอันนี้ถึงแม้ว่าเราแช่ในตู้เย็นนะคะมันก็จะแข็งแบบนี้แหละเพราะว่าตัวเนยเนี่ยแช่เย็นปุ๊บมันก็จะแข็งใช่ไหมคะเนยเนี่ยแช่เย็นมันก็จะแข็งแบบนี้นะคะวิธีการ warm คืออย่างนี้ ตัวเนยนะคะตัวครีมเนี่ยที่จะแช่เย็นกับในช่องฟิตเนี่ย ก็คือ warm เหมือนกันสองแบบสองอย่างเนี่ย จะแช่ช่องธรรมดาหรือว่าช่องฟิตเนี่ย warm เหมือนกัน นะคะ warm เหมือนกันเอาวางข้างนอกพอวางข้างนอกเสร็จแล้วปุ๊บก็เช็คอุณหภูมินะคะวางประมาณสัก4ชั่วโมงอะนะคะเช็คอุณหภูมิเสร็จปุ๊บ ถ้ามันได้ 21ถึง23 องศาก็คือใช้งานได้เลย อันนี้ 16 องศาใช้งานได้หรือยังคะ ยังเนาะ อันนี้ 16 องศายังใช้งานไม่ได้ ก็วางไว้ค่ะนะคะ อย่างน้อยก็นี่แหละ 3-4 ชั่วโมงถึงจะมาเป็นอุณหภูมิปกติก็คือ 21-23 องศานะคะก็ให้ 25 เลยนะคะสำหรับเนยที่เราตีเสร็จแล้วที่จะเอามา ปาดเค้กนะคะ 21-25 องศาเลยเนาะเราเช็คดูแบบเนี้ยเช็คดูเช็คดูนะคะ ใครที่มีแบบปากกาก็ปักลงไปแล้วก็ดูว่ามันได้อุณหภูมิระหว่าง 21 หรือ 25 หรือยัง ถ้าได้แล้วปุ๊บในระหว่าง 21 หรือ 25 ก็เอานำไปปาดเค้กผสมสีได้เลย แต่ถ้าต้องการด่วนมากค่ะ ต้องการใช้ด่วนมากค่ะ เราก็จะทำเหมือนวิธีแรกๆ ย้อนกลับไปตอนแรกๆ นั่นก็คือเอาไปใส่ในไมโครเวฟค่ะ นะคะ เราเอาครีมแข็งๆแบบนี้แหละนะคะ ใส่เอาพลาสติกออกนะ เอาครีมแข็งๆแบบนี้นะคะ ใส่ในจานไว้แบบนี้ ใส่ในจานเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ในไมโครเวฟประมาณสัก 5 วิ หรือว่า 10 วิไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็เช็คอยู่เสมอว่าโอเคมันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วไหมระหว่าง 21 ถึง 25 พอได้เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาคน วิธีการคนวันนั้นก็สอนนะ วิธีการคนใช้ไม้พายนะคะ บี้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 ลงไปนะคะตะล่อมบี้บี้ลงนะคะ แบ่งเอามาผสมสีทีละนิดทีละหน่อย นี่แหละคือเป็นวิธีการนะที่จะทำให้ตัวเนยเนี่ยกลับมานะคะใช้งานได้แบบนี้เนาะที่ก้อยเล่าให้ฟังนะคะ เก็บรักษาแล้วก็การวอร์มวิธีการใช้งานเนาะแล้วก็สรุปว่า ทำให้เนยเนี่ยนะคะอยู่ในอุณหภูมิห้องนี้ยังไม่จบนะคะทำให้เนยเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิห้องได้นานมากๆนะคะ ก็คือว่าเนยต้องอยู่ที่ 21 ถึง 23 องศา และหลังจากนั้นพอเราปาดเสร็จแล้วนะคะ พอเราปาดขึ้นรูปเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราใส่กล่องเค้กแล้วก็แช่ตู้เย็นทันที ก่อนจะส่งลูกค้าเนี่ยต้องแช่ตู้เย็นอย่างน้อยก็ให้อย่างน้อยที่สุดนะ 3 ชั่วโมง ก่อนที่จะส่งลูกค้าเนี่ยพอเราเนี่ยนะคะปาดเสร็จแล้วตอนปาดเนี่ยจังหวะที่ปาดหรือว่าตกแต่งบีบครีมเนี่ยเนยมันยังนิ่มอยู่โอเคไหมถ้ามันแข็งมันปาดแบบนี้ไม่ได้โอเคไหมคะมันยังนิ่มอยู่ นิ่มคือนิ่มแบบนี้ มันยังนิ่มแบบนี้นิ่มเป็นแบบเร็วๆแบบนี้ อันนี้ อ่ะนิ่มอันนี้คือปาดแล้วก็ตกแต่งบีบครีมแบบนี้ อันจะนิ่มแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอมันนิ่มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต้องเอาไปเซตตัวอีกรอบหนึ่ง พอครีมเนี่ยนะคะ เราปาดบีบครีมข้างนอก หรือว่าปาดตรงขึ้นรูปตัวเค้กเนี่ย ต้องเอาไปเซตตัวในตู้เย็นอีกรอบหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดก่อนที่จะส่งลูกค้าเนี่ย4 ชั่วโมงให้นะ แต่ว่าโอเค1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะ มันไม่ work เท่าเราเซตตัวในตู้เย็นนาน 4 ชั่วโมงนะคะ พอเราขึ้นรูปเสร็จปุ๊บแช่ตู้เย็นเลยนะคะ และแช่ในตู้เย็นต้องใส่ในกล่องเค้กให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ ตัวเค้กตัวครีมเนี่ยนะมันจะดูด กลิ่นของตู้เย็น มันจะดูดกลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นผักกลิ่นทุกอย่างของตู้เย็นเนี่ยเข้ามาในครีมในตัวเค้ก เพราะฉะนั้นต้องครอบนะคะใส่ใน กล่องแล้วก็แช่ในตู้เย็นไว้ โอเคไหมคะ อย่างน้อย 4 ชั่วโมง พอแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บนะคะ นั่นแหละถึงจะส่งลูกค้าได้ โอเคไหมถึงจะส่งลูกค้าได้นะคะ หรือถ้า เราปาดเค้กนะคะ ตีครีมเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาลูกค้ามารอหน้าประตูหน้าบ้านแล้วค่ะ ส่งลูกค้าตอนนี้ได้เลยไหมคะ ได้ แต่ต้องบอกกำชับว่าลูกค้าคะ พอถึงบ้านแล้วต้อง แช่ตู้เย็นนะ ต้องเซตตัวในตู้เย็นทันทีนะคะ ต้องแจ้งแบบนี้เสมอนะ แต่ถ้าเราเซตตัวในตู้เย็นเนี่ยนะคะ แช่ให้ลูกค้าไว้เลยนาน 4 ชั่วโมงเสร็จแล้ว ลูกค้าสามารถตั้งข้างนอกแบบเนี้ยได้นาน 4 ชั่วโมงเหมือนกัน โอเคไหม ถ้าเราแช่ให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เราแช่เค้กเนี่ยเก็บไว้กับเราเนี่ย4ชั่วโมงแล้วนะคะ อย่างน้อยนะแต่ถ้าเกิดข้ามคืนยิ่งดีมากๆนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนนะ เสร็จแล้วลูกค้าเอาไปแบบนี้ลูกค้าก็สามารถตั้งแบบนี้ได้ 4 ชั่วโมงเหมือนกัน โอเคไหม นี่คือความมหัศจรรย์ของตัวครีมบัตเตอร์ครีมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ที่จะมาแชร์ให้ฟังเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ